เปิดตำนาน สวัสดีท่านผู้ฟังทุกคนครับ ถ้าจะพูดถึงของขลังที่มีมนต์อันทรงพลัง ที่ชายหนุ่มหวังจะไขว่คว้ามาครอบครองและใช้งานกัน โดยเฉพาะพวกชายเจ้าชู้ สิ่งที่เราจะพูดถึงนั่นก็คือน้ำมันพราย ที่จะทำให้ความต้องการของผู้ใช้นั้นเป็นไปตามความต้องการ เมื่อสาวใดโดนฤทธิ์ของน้ำมันพรายเข้าไปแล้ว จะหลงรักหัวปักหัวปำสมใจชาย ว่ากันว่ามันเป็นที่มีอาถรรพ์แรงกล้า อยู่ระหว่างของชั้นต่ำและของชั้นสูง ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ในการนำมาใช้งาน โดยส่วนใหญ่แล้วจะใช้ด้วยผู้มีพลัง หรือมีอิทธิฤทธิ์อย่างพระครูพระอาจารย์ เช่นในสมัยก่อนที่นำไปใช้ชุบพระแสงดาบ เพื่อให้ทรงพลังอานุภาพ ด้วยการเขียนอักขระด้วยน้ำมันพราย ซึ่งในสมัยปัจจุบันนี้ไม่มีการใช้ดาบ ไม่มีให้เห็นกันอยู่แล้ว คงไม่มีใครเดินถือดาบไปมากันเล่นๆ เลยมีการนำน้ำมันพรายมาทำเป็นเครื่องหอม น้ำหอม ให้เป้าหมายได้สูดดมเข้าไปแทน ต้นกำเนิดของน้ำมันพรายเป็นเรื่องที่เล่าต่อๆกันมานานหลายร้อยปี ในหลายๆประเทศมักจะมีเครื่องรางอาถรรพ์ต่างๆ ที่มีจุดประสงค์คล้ายๆแบบเดียวกัน ที่ใช้สำหรับผู้มากรักหวังได้ผู้หญิงที่ประสงค์มาครอบครองโดยใช้เครื่องมือต้องมนต์อย่างเช่น ลาวและอินเดียที่มีความเชื่อเช่นเดียวกับประเทศไทย โดยมีสรรพคุณเว่อร์วังอลังการขนาดที่ว่านำไปแตะตัวเหยื่อแล้วนอนรอที่บ้าน ไม่กี่วันหญิงสาวคนนั้นก็จะมาหา พร้อมกับความรักความหลง และมีความต้องการทางเพศสูง ทั้งนี้การจะได้น้ำมันพรายมาไม่ใช่เรื่องง่ายเลย และไม่ใช่สิ่งที่คนทั่วไปจะสามารถทำได้ จะต้องใช้ผู้ที่มีวิชาอาคมเก่งกล้า มีจิตใจที่แข็งแกร่งแรงกล้า พอที่จะต่อสู้กับผีร้ายทั้งหลาย เพราะน้ำมันพรายพวกนี้จะต้องใช้ชิ้นส่วนของสตรีที่ตายด้วยความทุกข์ทรมานและกลายเป็นวิญญาณร้าย วนเวียนอยู่ในบริเวณใกล้เคียง ทั้งนี้จะต้องใช้ชิ้นส่วนใดส่วนหนึ่งจากทั้งสามชนิด ชิ้นแรกคือส่วนที่มาจากสตรีที่ตายทั้งกลม ด้วยการลนน้ำเหลืองและขูดกระดูกบริเวณคาง เส้นผม หัวกะโหลก หน้าผาก มาเคี่ยวจนกลายเป็นน้ำมันพราย ต่อไปคือชิ้นส่วนของสตรีที่ตกน้ำตาย มักจะตัดชิ้นส่วนหน้าอกและเครื่องเพศมาเคี่ยวทำน้ำมันพราย ส่วนที่ว่ามีฤทธิ์ร้ายแรงและเฮี้ยนที่สุด เป็นส่วนของศพสตรีที่ตายท้องกลม ทุกส่วนของร่างกายสามารถนำมาใช้ทำน้ำมันพรายได้ทั้งสิ้น แต่ขึ้นอยู่กับคนที่ทำว่าจะมีจิตใจแข็งพอที่จะรับมือกับความเฮี้ยนได้หรือไม่ น้ำมันพรายถือเป็นมนต์ดำชนิดหนึ่ง และขึ้นชื่อว่ามนต์ดำจะต้องมีราคาที่ต้องจ่าย บางคนอาจจะเจ็บป่วยไข้ อาจร้ายแรงจนถึงเข้าโรงพยาบาล หรือถ้าหนักๆจริงก็คือ วิญญาณของสตรีที่ถูกนำมาใช้ทำน้ำมันพราย จะมาคิดบัญชีกับผู้ใช้นั่นเอง ดังนั้นการใช้งานจึงขึ้นอยู่กับความเชื่อและความรับผิดชอบส่วนบุคคล ไม่มีใครรับประกันความปลอดภัยของคุณได้ เอาละครับ ผมก็ขอจบการเล่าไว้เพียงเท่านี้ หากท่านผู้ฟังมีข้อคิดเห็นประการใด ก็โปรดแสดงความคิดเห็นใต้ล่างคลิปนี้ หากท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ